สวัสดีค่ะเพื่อนๆ วันนี้เราจะมาทำคลิปแรนดอมในหัวข้อที่ว่าเขาต้องการอะไรจากคุณนะคะ เขาต้องการอะไรจากคุณ แล้วก็จะสับนะคะ คนคนนี้นะ เขาต้องการผลประโยชน์จากคุณ สิ่งที่คนคนนี้ต้องการจากคุณก็คือเรื่องเงินเรื่องผลประโยชน์อย่างเดียวเลย เขาแบบต้องการแบบสายเปย์ เขาต้องการเนี่ยหลายอย่างจากคุณน่ะ มันจะเป็นเรื่องเงินเรื่องผลประโยชน์ทั้งนั้นเลยอ่ะ คนคนนี้ต้องการเงิน ต้องการผลประโยชน์ ต้องการสายเปย์ ต้องการผู้อุปถัมภ์ ต้องการเงิน ต้องการคนอุปถัมภ์ เขาอยากให้คุณเนี่ยเลิกบล็อก Facebook เขาได้แล้ว เขาอยากได้เงินคุณ แต่ว่าเขาติดต่อคุณไม่ได้ เพราะว่าเหมือนคุณอะบล็อก Facebook เขา คนคนนี้เขาเป็นคนที่ เหมือนดวงเขาจะเป็นพวกนารีอุปถัมภ์อะไรสักอย่างอะนะ คนคนนี้เหมือนเป็นพวกนารีอุปถัมภ์อะ ที่ผ่านมาเนี่ยเหมือนเขาจะได้ผลประโยชน์ คนคนนี้นะ ที่ผ่านมาเหมือนเขาจะได้ผลประโยชน์จาก เพศตรงข้าม เขาเป็นคนที่ ดวงที่ผ่านมาเนี่ยก็ไม่เคยตกระกำลำบากเลยนะ เหมือนนอนบนกองเงินกองทองอะ เหมือนที่ผ่านมาเนี่ยคนคนนี้เขาก็ มีนารีอุปถัมภ์มีคนอุปถัมภ์ได้รับการเลี้ยงดูมาแบบสบายๆอ่ะมันเหมือนกับว่า ไม่เป็นผู้ใหญ่เท่าไหร่อ่ะคนคนนี้เหมือนแบบ เหมือนเด็กน้อย คุณได้คนคนนี้เป็นผัวก็เหมือนคุณได้ลูกชายมาคนหนึ่งอ่ะ เหมือนคุณได้คนคนนี้มาเป็นสามีก็เหมือนคุณได้ลูกมาคนหนึ่งอ่ะเขาคนคนนี้คือเหมือนเขาต้องการคนเลี้ยงดูต้องการคนประคบประหงมต้องการคนดูแลเอาใจใส่อ่ะ และในบางครั้งเนี่ย คุณก็สัมผัสได้นะว่าตัวเขาเองอ่ะ ก็ไม่จริงใจ แล้วมันมีไพ่เนี่ย ไพ่ผีขึ้นอ่ะไพ่เดทขึ้นอ่ะ คุณอ่ะ มันเหมือนกับเดทนี่คือเลิกกันถาวรฟาร์มเลยนะแบบเลิกกันไปแล้วอ่ะมันเหมือนแบบ ฉันอ่ะ เหมือนคุณอ่ะทนคนคนนี้ไม่ไหวคุณเลยขอเลิกเพราะว่าที่ผ่านมาเนี่ยเขา แสดงความเห็นแก่ตัวให้คุณเห็น ตลอดระยะเวลาที่ผ่านมาเนี่ยเหมือนเขาเนี่ยไม่สนใจใยดีคุณไม่ดูแลเอาใจใส่ แล้วก็เนี่ยมันมีเดทขึ้นมันมีสองดาบขึ้นเนี่ยมันเหมือน คุณอะเลิกคบกับเขาไปแล้วแล้วคุณบล็อกด้วยคุณรู้สึกว่าเขาอะไม่แมนอะ แล้วอันเนี้ยมันเหมือนคุณรู้สึกว่ามันเป็นกรรมที่ทำให้คุณเนี่ยต้อง มาเนี่ยกรรมทำให้คุณต้องทำงานหนักแล้วก็ทุกข์ใจเรื่องความรัก คุณมีความรู้สึกว่าผู้ชายคนเนี้ย ไม่ดีแบบตอนแรกที่คบกันช่วงแรกที่ คบหากันช่วงแรกที่สานสัมพันธ์กันช่วงแรกที่คบกันเนี่ยคุณสัมผัสได้อะว่าคนเนี้ยดีแต่ทุกวันเนี้ยมันเหมือนเวลาเปลี่ยนอะไรอะไรมันก็เปลี่ยนอะเขาไม่ได้ดีแบบที่คุณคิด เหมือนคุณรู้สึกว่า คนคนนี้เป็นต้นเหตุทำให้คุณน่ะ เหมือนคนคนนี้เป็นต้นเหตุทำให้คุณเดือดร้อนน่ะ แล้วคุณน่ะอยากจะ เอาชนะ อยากจะเริ่มต้นใหม่ ที่ผ่านมาเนี่ยคุณน่ะมืดมนมาก คุณรู้สึกว่า คุณคบกับคนคนนี้ คุณคบกับคนคนนี้ แล้วมันไม่มีอะไรดีๆ เข้ามาในชีวิตคุณเลย คุณพยายามที่จะทำให้ชีวิตของตัวเองอ่ะดีขึ้น แต่เหมือนกับคนคนนี้คอยฉุดให้คุณไม่เจริญก้าวหน้า คุณมีความตั้งหวังนะ คือในอดีตที่ผ่านมาเนี่ย คุณมีการคาดหวัง คุณมีการตั้งหวัง คุณมีความคิดในเรื่องเกี่ยวกับการทำธุรกิจ คุณน่ะต้องการที่จะสร้างความมั่นคง สร้างอนาคต ต้องการที่จะประสบความสำเร็จในชีวิต คุณต้องการที่จะมีเงิน มีความมั่งคั่งร่ำรวย มีความสำเร็จ เพราะฉะนั้นเนี่ย คือ เมื่อคุณน่ะเดินออกมาจากเขาแล้วเนี่ย คุณก็รู้อยู่เต็มอกอยู่แล้วอะว่าคนคนนี้เขาเข้ามาหาคุณเนี่ย เพราะว่าเขาหวังแต่เรื่องเงินเงินทองทองทั้งนั้นเลยเนี่ย เหมือนกับว่าเขาเขียนมาเต็มไปหมดเลยว่าอยากได้อะไรบ้างเนี่ย เหมือนคนคนนี้เขาเข้ามาเพราะเรื่องเงินน่ะ แล้วคุณก็แบบ อันเนี้ยเหมือนกับว่าคุณไม่อยากคุยกับเขาแล้วอะ เพราะว่า มันเหมือนเขาหลอกอะ The Moon นี่คือเหมือนหลอกอะ หลอกลวงอะ คุณรู้สึกว่าคนคนนี้มาคบกับคุณก็เพราะว่า เขาหวังทรัพย์สินเงินทองของคุณน่ะ ไม่มีความจริงใจอะไรประมาณเนี้ยค่ะ ก็มาดูกันต่อนะ ความสัมพันธ์ระหว่าง คุณและ คนคนนี้ มันอยู่บนพื้นฐานของ ผลประโยชน์และเงิน เมื่อไหร่ก็ตามที่คุณมีเงินเนี่ยคุณก็จะได้ทุกอย่างแต่เมื่อคุณไม่มีเงินเนี่ย เขาก็จะทิ้งคุณไปแต่ไพ่อะมันพูดดีนะไพ่มันบอกว่าให้ทำดีชาติเนี้ยแล้วชาติหน้าเนี่ยนะคุณเนี่ยจะเกิดมาเนี่ยให้คุณน่ะไปทำบุญกรวดน้ำให้เจ้ากรรมนายเวรนะ อันเนี้ยเป็นรูปผู้หญิงรวยทำบุญให้คนจน ให้คุณน่ะไปทำบุญ ให้คุณน่ะไปทำบุญคุณ ควรจะทำบุญให้คุณไปทำสังฆทานทำบุญให้กับเทวดาประจำตัว แล้วก็กรวดน้ำ และการงานของคุณน่ะจะก้าวหน้า ความที่ว่าคุณน่ะผิดหวังในเรื่องความรักเนี่ย เพราะว่าผู้ชายเนี่ยเหมือนกับว่าเป็นคนโลเลอ่ะ ผู้ชายเนี่ยโลเล ผู้ชายเป็นคนเจ้าชู้เป็นคนโลเล คุณน่ะก็คาดหวังอะว่าในอนาคตเนี่ย จะได้เจอคนดีๆ คุณคาดหวังว่าในอนาคตเนี่ยจะได้คนดีๆเนี่ยมาสร้างครอบครัว เป็นผู้ชายที่ ไม่จำเป็นต้องรวยก็ได้นะแต่ว่าเป็นคนขยันทำมาหากินน่ะ แล้วก็มาสร้างครอบครัวแล้วคุณก็ไปปรึกษาหมอดูไปปรึกษาร่างทรงไปปรึกษา เนี่ยคุณก็ไปปรึกษาเพื่อนปรึกษาเพื่อนปรึกษาหมอดูปรึกษาร่างทรง คุณเอาเรื่อง ที่คุณ โชคร้ายคุณเอาเรื่องที่คุณประสบ เคราะห์กรรมประสบความโชคร้ายเนี่ยไป ปรึกษา หลายๆคน สิ่งที่เขาต้องการจากคุณก็คือเขาต้องการผลประโยชน์ต้องการเงินแค่นั้นแหละ มันไม่ใช่เรื่องความรักอ่ะมันเป็นเรื่องผลประโยชน์ ให้ระวังนะคุณอาจจะถูกกลั่นแกล้ง ถูกคุณไสยมนต์ดำอะไรแบบนี้ก็ได้ ถูกใส่ร้ายถูกทำเสน่ห์ถูกใส่ร้ายถูกทำเสน่ห์ คุณมีเป้าหมายของคุณและความเชื่ออยู่แล้วว่า เรื่องมันจะต้องจบลงด้วยดี อันนี้เขาเรียกว่า commitment นะ เหมือนกับมีการเจรจาตกลงกันน่ะ เหมือนคุณน่ะก็ตั้งใจว่า คุณน่ะมีความรักและความจริงใจให้คนคนนี้ คุณน่ะจะเดินทางไปหาเขานะ คุณรักเขาเนี่ย คุณจะเนี่ยขี่รถม้าไปเลย คุณรักเขาอ่ะ คุณจะขี่รถม้าไป แล้วตัวเขาเองเขาก็อยากเจอคุณด้วย เหมือนคุณก็อยากเจอเขา เขาก็อยากเจอคุณ คุณเชื่อว่าเรื่องทุกอย่างอ่ะ มันก็จะจบลงด้วยดี ทุกวันนี้เหมือนทางนั้นน่ะ เขาก็ไม่มีความสุข ทุกวันนี้ทางนั้นเขาไม่มีความสุขเลยนะ ส่วนตัวคุณน่ะ ทุกวันนี้คุณก็เริ่มจะปลงแล้ว คุณเริ่มคิดว่า ถ้าคนคนนี้เขา ไม่ใช่เนื้อคู่ หรือหมดบุญกันไปแล้วเนี่ย ก็ขอให้จบด้วยดี เพราะตอนนี้คุณคิดว่าคุณน่ะตั้งใจทำงาน ตั้งใจหาเงิน คุณต้องการที่จะสร้างฐานะทำงานเก็บเงิน คุณมีความรู้สึกว่าถ้าผู้ชายคนนี้ไม่ดีอ่ะ ก็ขอให้ เลิกกันไปด้วยดี ถ้าผู้ชายคนนี้ไม่ดีอ่ะ ก็ขอให้เลิกกันไปด้วยดี แต่ดูแนวโน้มอ่ะ เหมือนคุณก็จะให้โอกาสเขานะ เพราะว่าตัวคุณเองอ่ะ ก็รักเขามาก ไม่สามารถที่จะ คุณอ่ะรักคนคนนี้มาก ไม่สามารถที่จะตัดใจได้ และในอนาคตเนี่ย ก็จะได้คืนดีกัน ในอนาคตเนี่ยจะได้คืนดีกันนะ แล้วก็คุณก็จะ ประสบความสำเร็จในความรักที่คุณรอคอย นี่คือไพ่ Success นะ 6 ไม้ก็คือคุณจะมีชัยชนะในความรัก นั่นก็คือว่าคุณน่ะจะได้คืนดีกับคนที่ตัวเองรัก ถึงเขาจะไม่ใช่คนดีในสายตาของคนอื่นน่ะ แต่คุณก็ไม่สามารถตัดใจจากคนคนนี้ได้ เขาอาจจะไม่ใช่คนดีนักอะ แต่คุณก็ไม่สามารถตัดใจจากคนคนนี้ได้อะ ในท้ายที่สุดเนี่ย คุณก็จะได้คืนดีกัน เพราะว่าคุณประเมินดูแล้วอะว่า ระหว่างมีกับไม่มีเนี่ย คุณเลือกที่จะเจ็บปวด คุณเลือกที่จะเจ็บปวด แต่ไม่ยอมสูญเสียเขาไปอะดีกว่า เพราะคุณไม่อยากไปเริ่มต้นกับคนอื่น เพราะคุณน่ะไม่ต้องการที่จะไปเริ่มต้นกับคนใหม่ไง คือคุณยังตัดใจจากคนคนนี้ไม่ได้ คุณเลยจะให้โอกาสเขาและกลับมาอยู่ด้วยกันอีก นี่คือสิ่งที่ไพ่บอก ก็สำหรับคลิปนี้ก็ขอให้ทุกท่านโชคดีนะคะ รับทำนายดวงเป็นการส่วนตัวแบบมีค่าครูเท่านั้น ท่านใดที่สนใจกรุณาแอดไลน์มา